หลายท่านทำไม่เป็น อีกหลายท่านทำเป็นกำจัดเพลี้ยแป้งกำจัดมดดีมาก มาแนะนำวิธีการทำน้ำยาในการไล่มดและกำจัดเพลี้ยแป้ง หลายๆท่านลองสังเกตต้นพืชอย่างต้นมะเขือ ถ้าเป็นใบจุดใบลายแบบนี้ เคยสังเกตกันไหมครับ ต้นมะเขือเกิดจากสาเหตุอะไร จึงใบจุดใบลายแบบนี้ และเป็นทั้งต้น ลองสังเกตดูเห็นไหมครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เราควรตัดทำลายอย่างนี้เห็นไหมครับ และเมื่อเราตัดทำลายแล้ว ใบจุดใบลายที่ต้นมะเขือยังไม่หาย เราลองสังเกตดูใต้ใบมะเขือดูครับ ใบนี้แน่นอนกว่า นี่คือเพี้ยแป้ง เพี้ยแป้งส่วนมากจะดูดน้ำเลี้ยงที่ใบมะเขือทำให้ต้นมะเขือใบจะแห้งเหี่ยวแบบนี้ และอีกไม่นานจะเหี่ยวและเฉาตายเลยครับ ในวันนี้นะครับทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะมาแนะนำวิธีการทำน้ำยาในการไล่มด และกำจัดเพลี้ยแป้งให้หายอย่างไว สวัสดีครับทุกท่านเลฟที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะมาแนะนำวิธีการทำน้ำยาในการไล่มด และกำจัดเพลี้ยแป้งสูตรง่ายๆ เราทำขึ้นใช้เอง ในการใช้สิ่งนี้ ซึ่งเราหาซื้อได้ง่าย ๆนะครับหนึ่งขวดใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ราคาแค่ร้อยกว่าบาท แต่เราใช้ได้เป็นปีเลยครับ ในการไล่มดกำจัดมด และกำจัดเพลี้ยแป้ง คือน้ำส้มควันไม้นั่นเองครับ มีขายตามร้านการเกษตรใหญ่ๆหรือทางออนไลน์ก็มีขาย โดยการใช้น้ำส้มควันไม้นะครับ แค่เพียงหนึ่งฝา ต่อน้ำเปล่าจำนวน สิบ ลิตร กลิ่นของการเผาไหม้และสารอีกหลายชนิดเลยนะครับ ช่วยกำจัดมดไล่มด และกำจัดเพลี้ยแป้งได้ดีมาก ถ้าต้นพืชเราเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ใบจุดใบด่างเพลี้ยแป้งเข้าทำลายนะครับ ถ้าเราไม่ตัดต้นพืชทิ้งอย่างที่ผมทำทุกท่านสังเกตดู เห็นไหมครับ เมื่อเราตัดแล้วนะครับ เพลี้ยแป้งยังไม่หาย มาดูตรงนี้เห็นไหมครับ มดกำลังมาดูดน้ำหวานที่เพลี้ยแบบนี้นะครับ เราต้องกำจัดอย่างไวไม่งั้นนะครับ ต้นพืชเราจะตายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราลดลาดเลยครับ ในการลดลาดนะครับ เพื่อไล่มดกำจัดมด และกำจัดเพลี้ยแป้งนะครับ ที่ต้นพืช เราควรลดลาดตอนช่วงเย็นถึงค่ำจะได้ผลดีที่สุดเลยครับ และคลิปนี้ถ้าใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับ และผมว่าทุกท่านนะครับจะได้รับประโยชน์ถ้าต้นพืชเป็นแบบนี้ลองใช้น้ำส้มควันไม้ผสมน้ำนะครับลดลาด เราควรลดลาดนะครับไปที่ โคนต้นพืชหรือว่ารอบๆทรงพุ่มของต้นพืชด้วยนะครับเพื่อป้องกันมดนั่นเองมดเมื่อได้กลิ่นของน้ำส้มควันไม้ก็จะไม่เข้าใกล้ต้นพืชนั่นเองครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับถ้าต้นพืชเป็นแบบนี้ถ้าเราไม่ตัดทิ้งนะครับเราควรใช้น้ำส้มควันไม้ นำมาลดลาด ตอนช่วงเย็น ทุกๆ สองถึงสาม วันในระหว่างที่เพลี้ยแป้งเข้าทำลายต้นพืชนะครับ ลดลาดให้ชุ่มๆเลยครับ จึงจะได้ผลดี